ปิด
เสียงประตูใครเปิดกูปิดไฟหมดอะกูพูดเลย
ชิก้ามา
ปิดไม่ทันละปิดไม่ทันละ
ฟ็อกซี่มาอีก เห็นแต่ขอเล็กๆไม่กล้า
โอเคผมก็สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมเองนะ OverAllain วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Joy of Creation Story Mode นั่นเองแล้วก็เปลี่ยนเกมแล้วเราเล่นแต่ Roblox ไงแล้วก็เปลี่ยนเกมมั่ง เราเล่นแต่ Roblox แล้วซึ่งเราก็เลยเปลี่ยนเกมมาเล่นเกมนี้นะก็เกมผีอีกเล่นเคยนะก็มาเล่นกับเพื่อนผมเหมือนเดิมแต่ก็เล่นคนละด่านนะอันนี้คือ
สวัสดีครับ
คืนแรกนะซึ่ง The Joy of Creation ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะซึ่งก็ไปโหลดก็เล่นกันได้นะเล่นได้แค่ในคอมนะสัตว์ในมือถือกูไม่รู้เล่นได้เปล่าน่าจะเล่นไม่ได้แหละ แล้วกูมองใครเนี่ย <laughs> โอเคเราก็จะมาเล่นคืนแรกกันเลยดีกว่านะ
ไม่ได้อยู่แล้ว เอ้ยมึงมองใครวะ
ว่าตอนเข้าเล่นครั้งแรกมันไม่ใช่อย่างนี้นะมันจะมีวิดีโอเปิดด้วยนะแต่ก็ไม่ทันละเพราะว่า
สู้ๆเพื่อนเอ้ย
เข้ามาเช็คก่อนไง
ใช่
โอเคนั่นก็ไปเล่นกันเลยดีกว่าคืนแรก คือ bedroom นะฮะคือห้องนอนนั่นเอง
สู้ๆ
เฮ้ย กูเกลียดเกมนี้
เฮ้ยอย่าเกลียดดิ
ทำไมกูต้องมาเล่นด้วยวะ
เออมึงได้ไปเถอะ
มึงบังคับกู
กูไม่ได้บังคับ
เอาเมาส์ไกลๆก่อน
มือใครวะ
ก็มือตัวเราไง
ใครสองอะ
ฮัลโหล
What are you doing in our house?
แปลไม่ได้โว้ยไม่มีซับด้วย ถึงมีซับกูแปลไม่ได้อยู่ดี
Yes, he's okay. Don't worry. He just seems confused.
รู้สึกใจเกมเลย
Excuse me, sir, can you tell me your name? Look, man, if you won't talk, I'm calling the police.
แสง
You can't just barge into someone's house like this. Are you hurt? Do you need any help?
Honey, what's going on?
I don't know. This man
กำมือกำหมัดกำหมัด
Michael!
ซุปเปอร์ไซย่ามันต้องมา
สัตว์ตกกระจาย
I mean, my name, it's Michael.
ไมเคิล
I
ไมเคิลเหรอมึงอะมึงชื่อไมเคิลสินะ
last before.
แน่นอน
My name is Michael
Daddy, Michael kind of sounds like you.
Excuse me, just what are you doing in our house? The sun's about to go down. I don't think you should be here.
ผมไม่แปลอะไรทั้ง
Yeah, I was just saying.
นั้นละ
A little bit roughed up. What happened to you? I don't know.
บอยบอย
I can't remember. I'm sorry, but I
ถนัดเราเลย
just don't know.
เออ
Michael should get up. The floor is bad.
ทำไมเรื่องมันเยอะจังวะ
Nighttime is coming and it would be bad to leave in our
I mean, I guess. Can you stand?
ปุ่มข้ามช่วยคุณได้นะ
I think so.
ไม่ข้ามเว้ย
Feel a bit dizzy. Yes, dizzy. Come on, man. Let me help you up.
อ๋อมีคนใส่ชุดสูทด้วย
After that, Dad carried the stranger to our guest room.
อื้อหือตก
He thanked me for convincing my parents to let him rest in our house for a night,
อย่าเพิ่งใจ เต้นดิ เพิ่ง คืนแรกเอง
or at least while I collected his thoughts.
กูเคยเล่นใน
After that, Mom put me in bed.
เคยเล่นนะเว้ย บอกกูจะผ่านได้อะรู้ไหม
I can't remember much about Michael,
แล้วกูต้องมา เผชิญความกลัวอี
but I know he wasn't a bad person,
กรอบนะฮะไอ้เหี้ย
โซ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 
or
หลังจากที่ไม่ได้เล่นมา
at least he didn't look,
1 ปี เคยเล่นนะจริงๆอะ
dangerous.
เคยเล่นจบแล้วด้วย
I was young, so I guess I just didn't know any better.
แต่ไม่ได้อีกรอบ
Certainly didn't know what a burglar was,
โซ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 
that's for sure.
ไป เฮ้ย
Not that I was implying he was, I never talked to him again after that. Well, except for when the storm happened. That's when I woke up on my bed, and I saw them.
เล่นไงวะ โอ้โหเช็ด อะไรอ่ะ X เพื่อคอนทินทำเป็นบาร์เพื่อลุกหรือนอน กดคลิก คลิกซ้ายหรือขวาเนี่ยแหละ เพื่อเป็นการทำอะไรสักอย่าง กดแชร์หรือกดเลยอ่ะลอง กด X ก่อนตรงนี้ครับ
โซโซ
Hello?
อ๋อ
Hello, Nick?
เช็ด
Hey, little Nicky, it's me, Michael.
เป็น เด็กว่ะ
เป็นเด็กครับ
Hey, don't say anything back to me, okay?
น้องๆ ไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นเลยอ่ะ
There are monsters around
โซโซ
แล้วมาเล่นยังไงวะ
Don't be scared, Nick, okay? Listen to me, and we can defeat those monsters, all right?
กูลืมวิธี เล่นหมดแล้วอ่ะ
Okay, so these monsters might look,
ปุ่ม S ใช้ได้เปล่า
surreal. Don't look at them too long or you'll feel
กดได้
เออ
weird and
กดจมูกได้
ได้ได้
see creepy things. When you do, turn on your desk lamp next to your bed.
ตอนนี้เราใส่หูฟังกัน2คน
You'll feel safe then.
นะก็ต้องช่วยฟังต้องช่วยกัน
The more you stare at the scary monsters, the worse you'll feel.
ฟังนะแต่ ผมก็คนเล่นนะ
All right? All right.
อันนี้ผมเล่นนะ
Okay, first things first. Freddy, the fuzzy brown bear.
แต่จำได้อยู่ถ้าบอนนี่มา ก็ต้องนี่
He's at the window, Nick.
บอนนี่มาปิดไฟใช่ไหม
He'll peek inside.
ใช่ปิดไฟแล้วก็นอน
Close your curtains and keep them closed until you
แล้วชิก้า มา
ก็อย่าไปมองมันไง
hear him leave, or else he'll get inside.
แล้วก็อย่าไปหลับตาไง
Then there's Bonnie, the ill-tempered big
ฟ็อกซี่มาให้นอน
ใช่
purple bunny.
จำได้อยู่
Keep an eye on your door. He'll be there.
ถึง
He's not shy at all.
เฟรดดี้มาก็ไอ้ นี่
He will knock on the door to let you know he's
เฟรดดี้ มาให้รีบไปปิด
ใช่
there. Once he opens the door, shut off the lights as fast as you can, Nicky. He can't see you well in the dark, and he'll leave.
กูเริ่มเสียวแล้ว
Oh, and make sure you're sitting down when you do that, all right?
อย่าเพิ่งเสียวดิ
Okay, then there's the chicken.
รีมิกผ่านมาแล้ว
เฮ้ยแต่นี่มันคนละ อย่างไงสัตว์
That little weird.
นี่ไม่ใช่ Roblox นะเว้ย
Check the closet If she's peeking through, make sure to disable the lights.
และอัน นั้นมึงนำด้วยมึงเป็น
She doesn't want to be seen, but ignoring her doesn't help either.
คนเล่นอ่ะ มึงนำอ่ะ
If she does catch you with the lights on, she'll scare you, and so
ไอ้เหี้ยแต่นี่มันเล่นแค่คนเดียวไง ถึงมึงจะช่วยกูฟังก็ตาม
จงนำพาอุปสรรคซะ
now look, I know this is a lot to take in, little Nicky, okay?
แบงค์
เช็ด
Just listen carefully and try to remember it all, please.
นอนนี่นอน
ฟ้าผ่า
All right, last is Foxy.
รู้น่ะ
He'll be right beneath
เอ้า
ฟังขนาดนี้ไม่รู้ก็แปลกแล้ว
your bed, Nick. You'll hear scraping from the bottom of the crib when he's there. Be watchful if you see his hook on the back of your bed, because soon enough he'll be right there next to the bed.
อ๋อปิดตรงนี้ก็ได้นี่
Don't look directly at him, Nick. Instead, pretend to sleep. All right, just pretend to sleep. Yeah, just lie down without moving too much. Look up and close your eyes.
คงไม่มีอะไรมาก่อน
Foxy sees eyes as if they're big, bright
นะ
น่าจะนะ
spotlights.
เออ น่าจะ
Okay, so if you pretend to sleep,
อันนี้มัน ก็ พยายามบอกนะ
he won't know you're there either.
ว่า แก้อะไรยังไงยังไง
But don't open them until you know he's gone, okay?
แต่กู ก็แปลไม่ได้ ฟังไม่ออกด้วยไม่
จำอย่างเดียว
Okay, so to recap, Freddy is at the window, so if you see him peeking, close the curtains until he's gone.
จำอย่างเดียว ต้องฟังเสียงประตูด้วยสินะ
Bonnie will knock on the door and open it afterwards.
ใช่
Disable the light and shut down until he leaves.
ไอ้แบงค์
เย
ตกใจ
Chica will
้ย
จิ้งจกว่ะ
try to stun you by scaring you, so if you see her peeking through the closet, shut off your lights and don't pretend to sleep. She'll think you're gone.
ผมไม่ข้ามนะ
And Foxy will appear under your crib and move upwards.
อยาก ฟัง
So when he's next to your bed, pretend to sleep until you hear him leave.
ฟ็อกซี่ต้องนอน นะแต่เธอ หรือให้นอน
All right, you got all that? All right, good. Listen, I have to go, little buddy. Okay, just hang in there. They'll leave at 6 a.m. I'm sure of it. You can do this.
เฮ้ย
จบละ
แก้ตุแก้ทางไงบ้างวะเนี่ยกูลืมหมดแล้วว่า ไม่อยากโดน jump scare ด้วยรู้ไหมฉัด <laughs> เฮ้ยกูพูดจริงไม่อยากโดนเลยว่ะไอ้เหี้ย
<laughs> มันคือวัฏจักร
<laughs> โคตรเงียบเลย <laughs> สต็อปก่อน
เฮ้ย
เอ้ย
อย่าเพิ่งดีดิวะ
มึงไปเล่นไหมไอ้สัตว์
แล้วกูเล่นคืนสอง
ไอ้เหี้ย คืนแรกไม่น่ากลัวนะเว้ยมึงดูดิต้องมาฟังเสียงเนี่ย ชิก้าทำไงวะ
ก็อย่าไปมองหน้ามันไง มันข้อละหนึ่งว่ะ ข้อสามทีคือมันเปิด
มันต้องมีเสียงงีดด้วย
เฟรดดี้มาละ
ชิเฟดดี้มาละ
เฟรดดี้เริ่มมาละ
จะมีเสียงชิวใช่ไหมที่กูจำได้
ใช่
โห
อืม ไปละ
เออ
โอ้ยัง
ยัง
เดี๋ยวต้องเงียบไปก่อน
ก็มันกลัวไง
เอ้ย ไปละ
ไปเหรอ
ไปแล้วไปละ
โอเค เช็ด
ชิคะอย่าไปมองหน้ามัน ยิ่งมองมันยิ่งกลัว โอเคไปละ เสียงอะไรคานๆวะ
โอ้ เช็ด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่อย่าเพิ่งนี่
นี่กูผ่านไปได้ไงวะเมื่อก่อนเนี่ยไอ้เหี้ยที่เคยเล่นไปนี่กูผ่านไปได้ไงวะนี่กูต้องมาผ่านอีกรอบอ่ะเนี่ย
ใช่ พัฒนาแบงค์เพื่อคอนเทนต์
เพื่อคอนเทนต์ถึงจะไม่มีใครดูก็ตาม
โอ้ยังไม่มา ปิด
เสียงประตูใครเปิดกูปิดไฟหมดอะกูพูดเลย
ชิก้ามา
ปิดไม่ทันละปิดไม่ทันละ
ฟ็อกซี่มาอีก เห็นแต่ขอเล็กๆไหมครับ
โอ้เช็ด
บอกแล้วให้ปิดไฟ
ก็กูปิดไม่ทัน นั่นแหละ
มันปิดทันนะ
เอาก็ฟ็อกซี่มันมาด้วยอ่ะ
ไอตอนที่มันเงียบ
เออ
ให้พี่ไหมน้อง
ไม่
โอเค โอเค
ความ
Hello?
กูเริ่มกลับมาละ
Hello? Hello?
ความน่าจะเริ่มกลับมา
Nick? Hey, little.
สรุปคือฟ็อกเฟสชิก้ามาต้องปิดไฟ
ใช่ปิดไฟได้อย่ามอง
บอนนี่น่าจะต้องอยู่เฉยๆมั้ง
ปิดไฟอยู่เฉย
ฟ็อกชิก้าปิดไฟแล้วก็หลบ บอนนี่ก็ปิดไฟเหมือนกันอ่ะกูก็จะปิดไฟเหมือนกันอ่ะปิดไฟหมดแล้วไอ้เหี้ยทุกคนเลยที่ตัวเลย ฟ็อกซี่ให้นอนลงชึบแล้วก็มองขึ้นฟ้าแล้วก็หลับ
ใช่
ไอ้เหี้ยรู้วิธีเล่นก็จริงนะแต่ไม่ก็ตายได้อยู่ดี ตายก็ดีแหละเพราะว่าหาปกคลิปได้ไง
Genius ยังไม่มาเรียก
สัตว์เลอะกูเริ่มเป็นตลกก็
มันมาเร็วเว้ย ไปละ
โอเค เช่วยกันฟังก็ดีอยู่นะ โอเคยังไม่มาแต่ก็เตรียมไว้ก่อน
เฮ้ยยัง เอ้ยมาเร็ว
ปิดดีกว่า
แต่ยิ่งเปลี่ยนไปยิ่งกลัว
ก็ใช่ไงก็กลัวบอนนี่มันมาไง กูเตรียมไว้ก่อนไงต้องเข้าใจ
อ่ะ ตีหนึ่งละ
โอเค พูดอะไรไม่ค่อยมาก เพราะว่าตั้งใจฟังเสียงไม่อยากตายด้วย <laughs> ไม่อยากโดน jump scare ด้วยอ่ะ
ถึงจะโดนละครั้งหนึ่ง มาแน่ นั่นไง
เปิดประตูมาแค่ครั้งเดียวใช่ไหม
ไป
ชิก้าไม่ได้มาใช่ไหม
ชิก้าไม่ได้มา เนี่ยมาจริง เนี่ยชิก้ามันจะมีเพลงด้วย
เออชิก้ามามีเพลงด้วย
เก็บไปละ
มายังวะ เฟรดดี้อ่ะ
เฟรดดี้ยังเฟรดดี้ยัง เนี่ยพูดปุ๊บมาเลยเนี่ย
มาละมาละ ปุ๊บมาแป๊บ เสียงอันนี้เสียงฟ็อกซี่
มาละ
โอเค ถึงบอนนี่จะมากูก็ปิดไฟอยู่ดีอ่ะกูบอกเลยไม่แคร์ด้วย ไม่รู้ว่าแก้ยังไงที่แก้ก็แก้อย่างเงี้ยแหละ ความล้นได้ก่อตัวในใจฉัน
อย่าเพิ่งอย่าลน ชิก้ามา
ชิก้ามา
ไปไปไม่มีใครอยู่ไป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 เออ
เตรียมไว้ก่อนไงกลัวกลัวกลัวคนมันกลัว
เสียตรงที่เฟรดดี้มาแล้วไอ้นี่อีกอะฟ็อกซี่อะ
กลัวมาพร้อมกันไง
เมื่อกี้แม่งชิก้าก็มา มาละ ฟ็อกซี่มาละ ตัวปิดไฟ ล็อกล็อกล็อก
บอนนี่คงไม่หลอกหรอกมั้ง
แต่เราไม่หลอก ไปไม่มีใครนอน ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย กูกลัวตอนหลับปุ๊บบอนนี่มันจะหลอกด้วยไง
ชิก้ามา
กูกลัวแค่นั้นแหละ
เฮ้ยพวกมึงยังไม่เห็นน่ารักเหมือนนี่ในภาคใหม่เลยโถ
ภาคใหม่ยังไอ้นี่กว่านี้แต่นี่มันคนละเกมไอ้สัส นี่มัน fan-made
มาละ
แฟนเกมเลยต้องพูดงี้ โอเค
ยังตี 2อยู่
ตี 2นานว่ะ
ชิก้ามา โอเคชิก้าไปละ
หลอดเหลืองละ
เริ่มกลัวละ
ตัวเราเริ่มกลัวละ เสียงฟ็อกซี่เริ่มมาละ รีบไปด้วยนะเฟรดดี้กลัวร้องรีบไปด้วย กลัวบอนนี่มันมา
มาละ อุ้ย ตี 3
ตี 3แล้ว
โอ้ชิก้ามา
ใจเย็นแบงค์ใจเย็น
จะลดจะลด โอ้ สองครั้ง
โอ
เริ่ม้สั่นละ
เริ่มสั่น สั่นคลอน
เรดดี้มา
เฟรดดี้มากูกลัวฟ็อกซี่มาด้วยไง
ฟ็อกซี่ทำให้กลัวอยากหนักกว่า นั่นไง
มาละ
ไปแล้วไปแล้ว เต็มตัวปิดไฟ ปิดก่อน
ปิดไฟไว้ก่อน
นอนนอนนอน
กดดิ
อุ้ยเกือบ ไปละ วันนี้มา โอเคไม่มาละ มันเสียเวลา
โอ้
มองฟ็อกซี่อ่ะ
เออ
กลัวเยอะเลย ชิก้ามาอีก ไง สั่นใหญ่เลย
ตัวเราแม่งกลัวสุดๆ เสียงหัวใจโคตรโคตรตึกตักตึกตักอ่ะตึกตักเลยอ่ะ
ตึกตัก ไปละ ผมเปิดทีเดียวเลยเมื่อกี้
อุ๊ยเกือบไปละ
ชิก้ามาชิก้ามา เกือบ
ฟ็อกซี่มาละกำลังจะมาเลย โอ
โอ้ย้ ตี6 โมงอีกสัก6 โมงเร็ว เฟรดดี้มาอีก
ตีอะไรวะตีสี่อะ โห ถ้าหมด ถ้าแดงหมดนี่ถ้ามันกลัวขนาดนี้มันจะเป็นอะไรไปวะ
ก็จะมีน่าจะ game over แล้วมั้ง ตี 5แล้ว
บอนนี่ไม่ต้องปิดไฟหรอมั้ง
มันต้องปิดมันต้องปิด
ปิดเหรอ
เออมันต้องปิด
โอเคปิดก็ได้วะ เพราะน่าจะเพราะฟ็อกซี่ทำให้ไอ้นี่
ชิก้ามา โอ้มา3ตัวเลยเมื่อกี้ ชิก้าไปแล้ว ฟ็อกซี่มาอีกโอ้โห เฟรดดี้รีบไปเร็วๆชิก้าไปแล้วเฟรดดี้ไปแล้วเฟรดดี้ไปแล้วรับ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 
กดดิกด กดเออ
ไปแล้วไปแล้ว
กดเปิดไฟเลยปะ
ไปแล้วไปแล้ว โอ้เริ่มมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่ม บอนนี่บอนนี่
เฟรดดี้เอาเปล่าวะ
ไม่มาแล้วมา เร็วเร็วเร็ว6 โมง6 โมงเร็ว ไปดีไปละ
What? Yes!
Yes โอ้ย
โอ้ ยชนะแล้วเว้ย
โอ้ย
โอ้
รอบแรกไม่ได้แดกพวกกูหรอก
เหนื่อยชิบหาย
โอ้ย โอ้ไอเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ยุ
ล้นขาเก่งเลย
เอ้ย เอ้ย
โอ้ย
จบสักที2 ปีกับ Final Freddy นะครับผมนะ2 ปีกับคืนที่5ใน Final Freddy มั้งนะ ก็โอเคประมาณนี้ โอเค
โอ้ย
ก็
นั่งลุ้นกันจนเบี้ยวเล่นเลย
โอ้ ไปนั้นก็ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันนะฮะก็ part 2ก็จะเป็นคืนที่2นั่นเองนะก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่องเพื่อนผมด้วยนะ
ถึงจะไม่ทำอะไรก็เถอะ
นั่นก็เจอกันใหม่ ใน EP ถัดไปนะครับผมเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Yeah.
โอ้ลุ้นจนเหนื่อย
走れソリよ風のように月見原をたどるたどる。